สวัสดีครับ วันเสาร์นี้นะครับ เปิดหมดเปลือกพบกับ
โต๋ศักดิ์สิทธิ์ครับผม
คือระยะเพียงแบบไม่กี่ปีนะ2-3 ปีออกมาแบบหลายสิบเพลงมาก
ออกเยอะมากครับผม
เยอะเยอะทีเดียว
ออกมา8อัลบั้มแล้วครับ
8 อัลบั้มอะ8อัลบั้มนะครับ ไม่ธรรมดา
ผมโตมากับการอยู่ในระเบียบเคร่งครัดมากผมซ้อมเปียโนการเล่นเปียโนมันติดทั้ง เนี่ยบ้านคุณหนูเรียบร้อยติ๋มรวมไปถึงเด็กผู้ชายเล่นเปียโนเฮ้ยผู้ชายปะวะอะไรหลายๆอย่างที่เราทำในวันนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันก็เป็นผลกลับมาในวันนี้ครับหลายๆอย่างที่ถ้าผมนึกเสียดายผมอยากกลับไปซ้อมให้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำแนวคิดของพี่บอยมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเยอะๆมากในการทำเพลงของเราในวงการด้วยแหละครับมันก็เป็นประสบการณ์นะครับเหมือนกับเราเรียนรู้กับรุ่นพี่เราก็จะรู้ว่าแนวนี้ความหมายนี้คือมันเก็ตเองครับเพราะว่าการใช้เวลาอยู่ด้วยกันครับผม
ซิงเกิลเนี้ยกำลังแบบว่าดังทีเดียว มันไปคล้ายเพลงของ Where Are You Now ของ Honor Society
ครับผม ครับผม
ตรงเนี้ย พลาดไม่ได้นะครับ วันเสาร์นี้ 9 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่งครับ ช่อง Super บันเทิงและ True Vision 70 ครับ
เชิญครับ